เวลาเรานั่งสมาธิก็ มีการเคลื่อนไป มีการขยับเนาะ เราให้จิตอยู่กับลมหายใจ มันก็ชอบไปคิด นะ ไปคิด การคิดเนี่ยดูในพระสูตรที่พระองค์บอก ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลย่อมคิด ถึงสิ่งใดอยู่ ย่อมดำริถึงสิ่งใดอยู่ ย่อมมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เวลาเรารู้ลมหายใจในวิญญาณก็มาตั้งอยู่ใน ลมหายใจ ซึ่งลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นี้เวลา